สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดออกอากาศทางสถานีวิทยุตำรวจตระเวนชายแดนระบบ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพันตำรวจเอกรินวัฒน์ภูวัฒนติการผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกันมอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ว่าจากภาษาอีสานเหตุบ้านการเมืองเรื่องที่น่าสนใจมาฝากตอนพี่น้องเขาอีกเช่นเคยห้าช่วงรายการด้วยกันหนึ่งภาพเก่าเล่าความหลังวันนี้ผมยังอยู่ที่หีดสิบสองข้องสิบสี่ของพี่น้องชาวอีสาน สองเสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่ามีข้อคิดมาฝากทุกวัน สามตระเวนข่าวชาวตชดข้อคิดข้อเขียน บทเรียนทางสังคมนำมาเล่าให้ฟังในช่วงนี้ สี่ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งแล้วก็มาถึงช่วงที่หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เชิญชวนพี่น้องของเฮามาปลูก สร้าง แนวอยู่แนวกินล่ะครับอย่าลืมช่วยกันกดติดตามเสียงชายแดนแฟนเพจ Facebook ทาง Facebook ของท่านนะครับ และก็ ศูนย์ข่าวชาวตชด เราไปเจอกันอยู่ที่ Facebook ของท่าน พิมพ์คำว่าเสียงชายแดนแฟนเพจพิมพ์คำว่า ศูนย์ข่าวชาวตชดที่ Facebook ของท่านเราไปเจอกันที่นั่นมีข่าวรับสมัครให้ทุกวันนะครับ มาถึงภาพเก่าเล่าความหลังมื้อนี้บุญเดือนสิบสองของพี่น้องชาวอีสานนั่นก็คือบุญกฐิน บุญกฐินก็คือบุญที่เอิ่นว่าการละท่าน มีกำหนดให้เฉพาะในช่วงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ถึงสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปี บุญกฐินนะครับก็คือช่วงหนึ่งเดือนนั่นเอง จะมีอยู่แค่นี้ จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญเดือนสิบสองพี่น้องชาวอีสาน เชื่อว่าผู้ใดได้ทำบุญกฐิน จะไม่ตกนรก และจะได้รับบุญกุศลที่ทำในชาตินี้ไว้เก็บกินในชาติหน้า งานบุญกฐินจึงเป็นงานสำคัญยิ่ง ในส่วนพิธีกรรมนั้นก็คล้ายคลึงกับภาคกลาง แต่ที่ชาวอีสานและก็เครื่องบริวารกฐินซึ่งส่วนมากก็จะเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน มาตั้งวางไว้ที่เปิดเผยเพื่อให้ญาติพี่น้องหรือว่าชาวบ้านบ้านใกล้เรือนเคียง นำสิ่งของเช่นเสื่อหมอนอาสนะ อาสนะสงฆ์ ผลหมากรากไม้นะครับมารวมสมทบกัน ตอนเย็นก็ มีการ นิมนต์พระมา สวดมนต์เย็น เจริญพระพุทธมนต์ อาจจะจัดให้มีมหรสพต่างๆก็ได้ และที่ขาดไม่ได้งานบุญกฐินก็คือต้อง จุดบั้งไฟพลุ อย่างน้อยจำนวนสี่บั้ง เอาไว้จุด เมื่อตอนหัวค่ำหนึ่งลูกตอนดึกหนึ่งลูกตอนใกล้สว่างหนึ่งลูก และตอนถวายกฐินอีกหนึ่งลูก นอกจากจุดบั้งไฟพลุแล้วก็จะจุดบั้งไฟตะไลเป็นระยะ ในขณะที่แห่กฐินตอนรุ่งเช้าก็เป็นขบวนแห่กฐิน ชาวบ้าน ก็จะนำไปถวายพระสงฆ์ที่วัด เมื่อถึงวัดนะครับต้องแห่เครื่องกฐินเวียนขวาสามรอบ รอบศาลาโรงธรรม จากนั้นก็จะนำเครื่องกฐินขึ้นไปบนศาลาโรงธรรม นำข้าวปลาอาหาร ถวายพระถ้าถวายตอนเช้าก็จะเลี้ยงพระตอนฉันจังหัน แต่ถ้าถวายตอนบ่ายก็จะเลี้ยงพระตอนเพล เมื่อพระสงฆ์สามเณรฉันเสร็จเรียบร้อย ผู้เป็นเจ้าภาพองค์กฐินก็จะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย นำรับศีลและก็กล่าวคำถวายกฐินเป็นเสร็จพิธี เรื่องราวนะครับบุญกฐิน ถือว่าเป็นบุญใหญ่ของพี่น้องชาวอีสานคนอีสานทุกคน ส่วนพระสงฆ์เมื่อมีกฐินมาทอดที่วัดก็จะประชุมสงฆ์ แล้วก็ให้พระภิกษุ รูปหนึ่ง เสนอต่อที่ประชุมว่าควรจะให้แก่ภิกษุ เอ่ยนามพระภิกษุนะครับที่สมควรที่จะได้รับกฐิน ส่วนมากก็จะเป็นเจ้าอาวาสวัด เมื่อ ประชุมสงฆ์เห็นตามชอบแล้ว ก็จะเปล่งเสียงคำว่าสาธุ พร้อมกัน นอกนั้นญาติโยมก็จะพากันถวายเครื่องปัจจัยไทยทานแด่พระสงฆ์สามเณรรูปอื่นๆทั้งวัด พระสงฆ์รับ แล้วก็อนุโมทนาให้ศีลให้พรเสร็จพิธีจะขาดไม่ได้ก็คือการเฉลิมฉลองด้วยการจุดบั้งไฟอย่างเอิกเกริก ในขณะที่แห่ขบวนกฐินมาที่วัดอีกด้วย มาถึงช่วงที่สองจากทางรายการเสียงชายแดนเป็นงานประชาสัมพันธ์จากกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนมอบหมายภารกิจหน้าที่การงานในการจัดรายการ บอกกล่าวเล่าแจ้งโดย กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง ผู้ทรงผู้ดำเนินรายการมาจัดรายการอยู่หม่องนี้เพื่อบอกกล่าวเล่าแจ้งข่าวสารให้กำลังใจ สู่เวียกสู่งานกันอีกต่อไป ในนามของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ กำลังใจดีๆมื้อนี้ก็บอกว่าสิบความเข้าใจผิด ที่ทำให้คนเราต้องทุกข์ไปตลอด จนวันตาย หนึ่งคือ เข้าใจว่าปัญหาคือสิ่งที่ต้องปฏิเสธ เกิดปัญหามาทันทีทันใดเกิดปัญหามาปุ๊บต้องได้ยินคำว่าไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องปฏิเสธทันที ไม่เข้าใจว่าปัญหาคือเรื่องธรรมดาที่ต้องเรียนรู้และก็ยอมรับแก้ไขกันไปเราไม่ได้เข้าใจในตรงนี้ถ้ามีปัญหาเราก็ต้องปฏิเสธทันทีอันนั้นคือความเข้าใจแต่ความจริงผิดนะครับเป็นการเข้าใจผิด สอง มีความเข้าใจว่าความสุขเป็นสิ่งที่ต้องแสวงหา ต้องค้นคว้าต้องแสวงหาต้องดิ้นรนหาความสุข มีเงินถึงจะมีความสุข มีคนรักถึงจะมีความสุขมีเหมือนเขาถึงจะมีความสุขก็เลยเกิดการแสวงหาไม่รู้จักจบสิ้น เพราะเราไม่เข้าใจว่าตราบใดที่ยังแสวงหาความสุขจะไม่มี วันได้พบความสุขเลย นี่แหละครับถึงนำมาบอกกล่าวกัน แล้วไม่แสวงหาแล้วจะเจอได้ยังไง ก็ ไม่ต้องไปถึงขนาดนั้นนะครับ เราดูตัวเองซะก่อน ก่อนที่จะเดินออกไปแสวงหาความสุข นั่งดูตัวเองยืนดูตัวเองเดินดูตัวเองทำอะไรก็ให้มีสติอยู่ที่ตัวเองนั่นแหละครับคือความสุข เราไม่ต้องไปหาไกลเลย มันอยู่ที่ใจเรามันอยู่ที่เรานี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เหมือนขนตานี่แหละครับที่เรามองไม่เห็น เราเข้าใจว่าความคิด ควบคุมได้ แต่ไม่เข้าใจว่าไม่มีใครควบคุมความคิดได้ เพราะความคิดคือธาตุปรุงแต่งตามธรรมชาติ เขาก็จะวิ่งปูดเรื่องนั้นวิ่งปราดเรื่องนี้คิดเรื่องนี้มาถมเรื่องนี้มันก็ไปเรื่อยแหละครับไอ้เจ้าความคิดนี่ ถ้าเราไม่มีสติรู้ทันมันก็เบรกไม่อยู่ แต่เราก็กลับไปเข้าใจว่าอ๋อความคิดมันควบคุมได้อย่าให้มันคิดเรื่องนั้นอย่าให้มันคิดเรื่องนี้ แต่ไม่ใช่นะครับความคิดเป็นเรื่องที่ควบคุมไม่ได้มันเป็นธาตุมันเป็นการปรุงแต่งทางด้านอารมณ์ อะไรที่มากระทบอารมณ์ของเราเนี่ยมันก็จะไปแล้ว มันจะคิดเรื่องนั้นแล้ว นี่แหละครับคือธาตุแห่งการปรุงแต่งตามธรรมชาติ ฉะนั้นแล้วครับมีอย่างเดียวคือรู้ทันอารมณ์ได้ก็คือ มีสตินั่นเอง สี่เราเข้าใจว่าอีกนานกว่าจะตาย แต่ไม่เข้าใจว่าความตายมาถึงได้ทุกเมื่อ อันว่าความตายนั่นเขียนข้อทุกบาทย้างตื่นยามมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง อย่าไปเข้าใจนะครับว่าอีกนานจนกว่าเราจะตายมันไม่ใช่ ตื่นขึ้นมายังมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายังพรุ่งนี้แหละครับ มันเร็วถึงขนาดนั้นนะครับ อย่าไปคิดว่าโอ้ยอีกนานกว่าจะตายนะครับ อันว่าความตายนั่นแขนข้อทุกบาทย่างละแม่เอ๋ย นะเข้าใจนะครับให้เข้าใจใหม่เสียว่าความตายมาถึงเราได้ทุกเมื่อถ้าเราประมาท เราเข้าใจว่าทำดีแล้วต้องได้ดี ไม่เข้าใจว่าทำดีไม่ได้อะไร นอกจากได้ละกิเลสนะครับ เนี่ย สอนลูกสอนหลานสอนทุกคนแหละครับเอ้ยทำดีนะทำดีนะทำดีแล้วได้ดีนะความจริงไม่ใช่นะครับทำดีแล้วไม่ได้อะไรเลย ทำดีแล้วเราได้ละกิเลสนั่นเองนะครับมันถึงจะถูกต้อง นั่นแหละครับคือความดีที่ได้ก็คือ เราได้ละกิเลส กิเลสก็คือความอยาก เราเข้าใจว่าชีวิตต้องแสวงหาความมั่นคง อยากมีความมั่นคงมีรถมีบ้านมีคนรักมีครอบครัวมีลูกมีหลานมีการงานมีการศึกษาที่สูงนะครับถึงจะได้ความมั่นคงแต่ไม่ใช่นะครับ เราไม่เข้าใจว่าความมั่นคงเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ ต้องมองเรื่องให้เป็นธรรมดานะครับ ไหนล่ะครับความมั่นคง ตั้งแต่เรื่องที่มากระทบทางด้านอารมณ์ของเราทั้งนั้นให้เราต้องวิ่งตาม ที่เราบอกว่าความมั่นคงนั่นแหละ นะครับมันก็ทำให้การดำเนินชีวิตมันเหนื่อยนะครับเพื่อวิ่งหาความมั่นคงแท้จริงแล้วครับความมั่นคงก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละ ไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหน ขอได้รับความขอบคุณนะครับมีโอกาสก็ปรับใช้ในชีวิตโชคดีครับ มาถึงช่วงที่สามจากทางรายการตระเวนข่าวชาวตชด ข้อคิด เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น วันนี้ก็บอกว่า ทัวร์ฉีดวัคซีนเนี่ย ไปไปฉีดวัคซีนต่างประเทศนี่เหมาเครื่องบินไปเนี่ย มันจริงไหม ตั้งแต่เดือน ปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ ผู้ว่าการรัฐ阿拉สกาสหรัฐแถลงข่าวเปิดตัวโครงการฉีดวัคซีนฟรี ถ้าไปเที่ยวที่阿拉สกา มีวัคซีนยี่ห้อดังให้เลือกอยู่สองยี่ห้อนะครับ แล้วก็ไปอยู่สหรัฐต่อจนครบกำหนดฉีดวัคซีนเข็มที่สองก็ได้ สิทธิ์ในการฉีดเข็มที่สองฟรีอีกทันที แคมเปญนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรียกว่าทัวร์ฉีดวัคซีน อย่างเป็นทางการแหละครับที่สหรัฐอเมริกา 阿拉สกาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเรือสำราญที่สำคัญของสหรัฐนะครับ เขาถึงกล้าออกแคมเปญนี้มา เช่นเดียวกันกับกระทรวงการท่องเที่ยวมันดีฟส์ แหล่งท่องเที่ยวสวยงามกลางมหาสมุทรอินเดีย ก็ออกแคมเปญแบบนี้มาเช่นเดียวกัน ใครไปเที่ยวมันดีฟส์นะครับ เกาะมันดีฟส์ ก็จะได้ฉีดวัคซีนฟรี เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน สองแล้วนะครับ จากนั้นก็มีข่าวทัวร์ฉีดวัคซีนออกมาเรื่อยๆ รวมทั้งยุโรปตะวันออก คนไทยที่ไม่ทนกับการจัดหาวัคซีนที่ล่าช้า หรือได้มาแล้วยังไม่เพียงพอ และไม่มีวัคซีนทางเลือก ทำให้คนไม่ค่อยอยากฉีด กลุ่มคนที่มีฐานะมีโอกาสก็บินไปฉีดที่สหรัฐ และก็ยุโรป ซึ่งฉีดวัคซีนให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติฟรี เพราะมีวัคซีนเหลือเฟือ และเป็นวัคซีนยี่ห้อที่เขามั่นใจว่ามีคุณภาพ วัคซีนทุกตัวก็มีคุณภาพแต่จะมากน้อยต่างกันอย่างไร ท่านก็ลองศึกษาดู จนกระทั่งมาเป็นข่าวฮือฮาเมื่อมีโปรแกรม ของบริษัททัวร์แห่งหนึ่งเผยแพร่ในโลกโซเชียล เป็นทัวร์ฉีดวัคซีนกลุ่มย่อย ราคาหัวละ เจ็ดหมื่นหกพัน บาท จนถึงหัวละ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ก็ได้รับความสนใจเช่นเดียวกัน อธิบดีกรมควบคุมโรคก็ออกมาแถลงในเรื่องนี้ เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมว่า มีการแชร์ในโลกออนไลน์ คนไทยบินไปต่างประเทศ เพื่อรับการฉีดวัคซีน ป้องกันโควิด สิบเก้า ฟรี รวมถึงการจัดแพ็กเกจ บินไปเป็นกลุ่มเพื่อฉีดวัคซีนดังกล่าว จากการสอบสวนข้อมูลกับกระทรวงการต่างประเทศยืนยันว่า ไม่เป็นความจริง หากเราใช้สามัญสำนึกเล็กน้อยในการวิเคราะห์ สหรัฐยังฉีดให้คนของเขาไม่ถึงครึ่งเลย แล้วเขาจะไปฉีดวัคซีนให้กับคนอื่นได้อย่างไร ถ้าฉีดแบบนี้เสียเงิน ก็ยังพอมีเหตุผล การแถลงข่าวของอธิบดีกรมควบคุมโรคครั้งนี้ถือมีความคลาดเคลื่อนอยู่บ้าง เมื่อกระทรวงการต่างประเทศถูกอ้างอิง โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ออกมาแถลงข่าวในวันเดียวกันว่า ปัจจุบันมีผู้เดินทางเข้าไปที่ต่างประเทศที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป สามารถขอรับการฉีดวัคซีนฟรี โดยไม่จำเป็นต้องเป็นพลเมืองของสหรัฐ บางรัฐนักท่องเที่ยวทั่วไปก็สามารถนำหนังสือเดินทางไปแสดง เพื่อขอรับการฉีดวัคซีนได้ บริษัทนำเที่ยวบางแห่งในไทยก็เห็นโอกาสจึงจัดไปฉีดวัคซีนในต่างประเทศ แต่มีบางรัฐก็ฉีดให้กับ ชาวสหรัฐเท่านั้น ความจริงก็เป็นเช่นนี้ บริษัททัวร์ก็จะจัดไป เฉพาะรัฐที่เขาฉีดวัคซีนให้กับนักท่องเที่ยวฟรีเท่านั้นเช่นเดียวกัน วันนี้กระทรวงหลายๆกระทรวงนะครับที่มีความเกี่ยวข้องกับ วัคซีนนะครับก็ อาจจะเพิ่มนะครับผมว่าอาจจะเพิ่มก็ได้ ตอนนี้เรามีวัคซีนอยู่สามตัวใช่ไหมครับตัวดังๆมันอีกสองตัวเนี่ย ที่เราทัวร์แล้วก็ไปบินไปฉีดอยู่ที่ต่างประเทศอาจจะมาอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เพราะ ตอนนี้มีเจ็ดสิบล้านคนสองร้อยสิบล้านโดส ฉีดให้คนละสามโดสก็ไม่เห็นเป็นไร เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกัน เป็นสิบสองเดือนไปเลย ครับก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับว่ามีการเหมาเครื่องบินนะครับหรือว่าไปเป็นนักท่องเที่ยวแล้วก็ไปฉีดวัคซีนฟรีในต่างประเทศมีเหมือนกันนะครับ มาถึงจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งการดูแล โควิดที่กรุงเทพนะครับวันนี้ก็ยังมี ความเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครมีมติเห็นชอบคงมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนื่องจาก มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ ยังมีจำนวนสูง โดยคณะกรรมการมีมติเห็นสมควรดำเนินการมาตรการควบคุมที่จำเป็นอย่างเร่งด่วน สำหรับสถานที่ กิจการหรือกิจกรรม เพื่อให้สามารถเปิดดำเนินการได้ภายใต้เงื่อนไข เงื่อนเวลาการจัดระบบและระเบียบรวมทั้งมาตรการป้องกันที่ทางราชการดำเนินการ สำหรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ตามข้อกำหนด ออกตามความในมาตราเก้าแห่งพระราชบัญญัติกำหนดบริหารราชการสถานการณ์ฉุกเฉินปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เพื่อให้สามารถยุติการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยเร็ว คำสั่งให้ปิดสถานที่และใช้บังคับ มาตรการที่ระบุไว้ในประกาศกรุงเทพมหานคร เรื่องสั่งปิดสถานที่เป็นการชั่วคราว จนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเดิมเป็นวันที่ เก้า ก็เลื่อนไปเป็นวันที่ สิบเจ็ด นะครับ ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติโดยมีนายแพทย์โสภณ เมฆธนผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข และคณะ หลังจากที่ประชุมเสร็จเรียบร้อย ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าขณะนี้ประเทศไทยได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งล้านหกแสนโดส โดยในเดือนพฤษภาคมนี้มีวัคซีนซิโนแวคเข้ามาเป็นจำนวน สามล้านห้าแสนโดส กระทรวงสาธารณสุขกำลังจัดหาเพิ่มเติม อย่างน้อยได้ หนึ่งร้อย ล้านโดส ซึ่งได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชนในการให้บริการวัคซีน เพื่อเพิ่มความรอบคอบ การให้วัคซีนโดยเร็วที่สุด มีเป้าหมายการให้วัคซีนแก่บุคคลที่อยู่ในประเทศไทยทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศรวม ห้าสิบ ล้านคน ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้แล้วเสร็จนะครับ อีกอย่างเห็นชอบในหลักการแนวทางปฏิบัติให้วัคซีนซิโนแวค กับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งมีการวิจัยที่ประเทศจีนว่าการให้วัคซีน ซิโนแวคในผู้สูงอายุ หกสิบ ปี ที่มีสุขภาพดีพบว่ามีความปลอดภัยและกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ดี โดยมอบสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาดำเนินการด้านกฎหมายต่อไปหากไม่มีข้อขัดข้องใดๆ แวะมาดูข่าวบ้านเราครับ สาธารณสุขจังหวัดนครพนม พร้อมด้วยคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัด หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกมายืนยันการเสียชีวิตเพิ่มของผู้ป่วยโควิดรายที่สองของจังหวัด โดยมีผู้เสียชีวิตรายแรกเป็นชายอายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายที่สองเสียชีวิตเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นผู้ติดเชื้อรายที่ หกสิบเก้า ของจังหวัด ซึ่งผู้ป่วยติดเชื้อกันทั้งครอบครัว ประกอบด้วยภรรยาวัย สามสิบเอ็ด ปี และลูกสาววัย สอง ขวบ ติดเชื้อมาจากกทม และกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลอำเภอวังยาง พื้นที่บ้านเกิดของภรรยา จนกระทั่งพบว่าป่วยติดเชื้อทั้งครอบครัว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลนครพนม จนกระทั่งอาการทรุดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีโรคประจำตัวและเสียชีวิตเป็นรายที่สอง เราท่านรับข้อมูลข่าวสาร ข่าวจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่งก็ กาดอย่าตกนะครับ ระวังตัว อย่าประมาท หน้ากากอนามัย นะครับ ออกจากบ้านเมื่อไหร่ใส่เมื่อนั้นนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะ ขอรับ อาหารกระป๋อง อุตสาหกรรมเคมี และเครื่องสำอางต่างๆ นะครับ ก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างเลย เนื้อของมะละกอนะครับ บริเวณโคนต้นเนี่ย ก็หั่นเป็นชิ้นๆ ลวกกับเกลือตากแดดทำเป็นหัวผักกาด ทำ ทำเป็นหัวผักกาดเค็มได้เลยครับ เป็นอาหารยามขาดแคลนนะ นะครับ โคนต้นของมะละกอนี่ครับ ในหมู่เกาะอินเดียตะวันออกนั้นเขากินยอดต้นอ่อนและก็ใบอ่อนเป็นอาหารเลยนะครับ นอกจากนี้ส่วนต่างๆของมะละกอก็ยังมีสรรพคุณเป็นยาสมุนไพร เช่นว่าขับพยาธิ ส่วนที่เป็นประโยชน์ของมะละกอก็คือช่วยแก้กระหายน้ำ เนื่องจากมีปริมาณความชื้นสูง เหมือนผักผลไม้อื่นทั่วไป มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตเส้นใยค่อนข้างสูงทำให้ช่วย ระบบขับถ่ายได้ดี นอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุวิตามินต่างๆ คือแร่เหล็ก อันนี้บำรุงเลือด แคลเซียมบำรุงกระดูก วิตามิน เอ บำรุงสายตา วิตามิน บี บำรุงประสาท และวิตามิน ซี รักษาเลือดออกตามไรฟัน โรคและกระปิดและกระเปิด อันนี้ก็ได้อีกนะครับ ใครที่เป็นโรค แบบนี้อยู่นะครับ ก็ไปหามะละกอสุกมา กินได้ อย่างไรก็ตามครับ วิตามินบางอย่างที่ทนต่อความร้อนสูงไม่ได้ ก็จะสลายตัวไปในการประกอบอาหาร การคัดเลือกมะละกอไปทำพันธุ์เพื่อการค้ามันมีหลายอย่างนะ เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ การเลือกมะละกอนี้ก็มีความสำคัญ เราต้องดูว่ามะละกอเพศไหนมันสมบูรณ์อย่างไร จึงทำการผสม ในตัวของมันเองเนี่ย ต้นมันจะเป็นสมบูรณ์เพศนะครับ มันจะแบ่งออกเป็นสองส่วน ผลยาวสองส่วนประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลกลม ต้นตัวเมียนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ การรักษาสายพันธุ์หรือว่าทำเมล็ดพันธุ์จึงควรเลือกต้นมะละกอที่สมบูรณ์เพศที่มีความแข็งแรง มันติดผลดกที่สุดนะครับ อยู่ในแปลงของเรานั่นแหละ เก็บมาไว้ทำพันธุ์นะครับ หรือท่านยังหาพันธุ์ไม่ได้ ก็ลองไป เดินตลาด ตลาดต้นไม้ ลองไปซื้อมานะครับ มาปลูกไว้คนละสามต้นห้าต้น ราคาไม่แพงหรอกนะครับ ถ้าเป็นมะละกอพันธุ์ปากช่องหนึ่ง ผลจะได้เมล็ดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยห้าสิบ เมล็ดนะครับ เราก็มาตากแดดนะ เก็บไว้เป็นพันธุ์อีกต่อไป อ้าว ขอให้มีความสุขในการปลูกต้นไม้นะครับ รักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลา โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ